Oh my god.
พบกับ Noi NPC party channel นะคะ วันนี้หน่อยมาที่บ้านผีสิง นะคะ บ้านผีสิงธี่หยดนะคะ ได้ยินเสียงกรี๊ดเริ่มไม่กล้าเข้า
Ready,
ไม่กล้านั่ง
คำเตือน ขอทุกท่านปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด เก็บของมีค่าให้เรียบร้อย ระวังตกหล่น ห้ามทำร้ายนักแสดง ห้ามวิ่ง จับเชือก
อันนี้กำลังใจใช่ไหม
เฮ้ยอย่านะ เฮ้ยเฮ้ย sorry sorry อะไรอะไร
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน
เฮ้ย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  อย่าอย่าอย่ากลัวกลัว
เนี่ย ไอ้คนอยู่ข้างหลัง
ใจเย็น
ข้างหลังตัวดีเลย ข้างหลังตัวดีเลย
ตกใจ
เฮ้ยยังไม่หมด
โอ้ยเจ็บเหลือเกิน ช่วยกูด้วย
แกเป็นใคร
โอ้ย กูไม่ไหวแล้วช่วยกูด้วย
เนี่ยนะคะ
Uh-oh.